The Royal Pin Box Set
มีเพื่อนของอานนท์ท่านป้า
สวยมาก
ทำงานที่กระทรวงต่างประเทศเหมือนกัน
สวยหรือไม่
เขาสนิทกันมากสองคนนี้
<laughs>
งามนะ
น้องสวยหรือไม่
มากันแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ
ท่านอา
ขอบคุณนะคะ
วันนี้น้องหญิงงดงามมากเลยค่ะ
รอสักครู่นะคะ ใกล้จะถึงฤกษ์แล้ว
เสด็จพ่อ
สวัสดีนะทุกคน ขอบใจทุกคนมากนะ ท่านชาย
กระหม่อม
ชายเกื้อ ยินดีด้วยนะ
กระหม่อม
ถ้าเช่นนั้นก็เชิญทุกคนนั่งก่อน
เชิญด้านในกันนะครับ สมใจอยากนะคุณเกื้อ
ฝ่าบาท
อ้าว แล้วอันนี้แล้ว ทำไมป่านนี้เรายังไม่ลงมาอีก
อนินเหมือนจะไม่สบายกระหม่อม
ไม่ได้สิ เพราะด้วยศักดิ์แล้วอนินถือว่าเป็นอาหญิงองค์เล็กของหญิงปิ่น เช่นเช่นเดียวกับชายใหญ่กับชายรองนะ ไม่มารับไหว้เนี่ยจะดีเหรอ
ลูกจะให้คนไปตามอนินเดี๋ยวนี้กระหม่อมเปีย
เพคะ
ไปตามอนินมาที
เพคะ
เชิญนั่งครับ
เชิญครับ
เสด็จให้มาตามท่านหญิงไปรับไหว้คุณหญิงเพคะ แต่ถ้าท่านหญิงไม่อยากไป เปียจะเรียนท่านว่าท่านหญิงประชวรหนักเองเพคะ
ไม่เป็นไร เรากำลังจะไปพอดี
ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะ ขอให้ทั้งสองครองรักกัน ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีชีวิตคู่ที่มีแต่ความสุขสมหวังนะ
ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าสุข ให้จับมือประคับประคองกันไป ตักเตือนกัน ให้อภัยกัน หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องยอมนะ ขอให้ทั้งคู่รักกันนานๆนะจ๊ะ
จากนี้ไปทั้งสองคนจะเป็นคนคนเดียวกันแล้วนะ อาขอให้ทั้งสองคนสร้างชีวิตคู่ด้วยความรัก ความเข้าใจ มีความเมตตาต่อกัน ห่วงใยกัน จับมือกันไปตลอด อยู่เคียงคู่กันไปจนแก่เฒ่านะ อาฝากหญิงปิ่นด้วยนะ
ป้าขอให้ทั้งคู่มีความสุขในการครองเรือน ใช้สติในการแก้ปัญหา และครองรักกันตลอดไปจนแก่จนเฒ่านะ และที่สำคัญมีหลานเร็วๆนะจ๊ะ
ทำไมป่านนี้อนินยังไม่ลงมาอีก
มาพอดีเลยเพคะ
ได้โปรดคุณปิ่นรับทุกความรู้สึกที่มีของอนิล ผ่านแหวนวงนี้ได้หรือไม่คะ
ค่ะ หญิงจะรับทุกความรู้สึกของอนิลไว้ที่หญิงตลอดไป
เราประทานปิ่นเงิน ด้วยปรารถนาให้กลับมาเคียงคู่กับปิ่นทอง อย่างที่เคยอยู่เคียงคู่กัน เราขอประทานพร ให้คุณปิ่นนั้น สมหวังในความรัก ส่วนคุณเกื้อนั้น เราคงบอกได้เพียงว่า จงเจียมตน
ขอบพระทัยเสด็จมากนะเพคะ ที่ทรงพระกรุณาให้หญิงปิ่นจัดงานที่ตำหนักของพระองค์ อีกทั้งยังจัดงานเลี้ยงเล็กๆเพื่อฉลองให้หญิงปิ่นอีก
เรื่องเล็กน้อย หญิงปิ่นก็เป็นเหมือนลูกหลานของเรานะ เห็นมาตั้งแต่ยังเล็กยังน้อย
เสด็จทรงเอ็นดูหญิงปิ่น ไม่แพ้อนิล น้องหญิงไม่ต้องคิดมากหรอก
ใช่ หญิงปิ่นมีงานมงคลทั้งที เราก็ต้องฉลองกันหน่อยสิ
Cheers.
เชียร์กระหม่อม ทานเยอะๆนะน้องหญิง
เรายินดีด้วยนะคุณเกื้อ แล้วนี่จะแต่งเมื่อไหร่ ได้ฤกษ์แล้วหรือไม่
ได้แล้วกระหม่อม กลางเดือนหน้านี้แล้ว
วันนี้คุณเกื้อดูยิ้มหน้าบานเป็นพิเศษ เรามองดูแล้ว มันไส้อย่างไรบอกไม่ถูก
ฝ่าบาท
ท่านชายรองก็อย่าทรงย้อคุณเกื้อเช่นนั้นสิเพคะ ดูสิ คุณเกื้อเธอหน้าแดงหมดแล้ว
ทุกอย่างรวดเร็วเหลือเกินนะเจ้า ทั้งงานหมั้น งานแต่ง ห่างกันไม่ถึงเดือนดี
แต่หากนับเวลาที่พี่เริ่มเข้าหาคุณหญิงปิ่น ก็ถือว่าไม่รวดเร็วสักเท่าไหร่ดอกเจ้าเอื้อง ถือว่า ช้าเหลือเกินเสียด้วยซ้ำ
แบบนี้ก็แปลว่าอีกไม่นานคุณปิ่นก็ต้องย้ายออกจากวังแล้วนะสิคะ
ไม่หรอก ท่านอาปัดทรงเป็นห่วงน้องหญิงยิ่งนัก ผู้ใหญ่เลยคุยกันว่าจะให้ผมแต่งเข้านะ
อืม
ขอโทษค่ะ วันนี้นินรู้สึกไม่ค่อยมีแรง คล้ายว่าจะไม่สบาย
เป็นอะไรมากหรือไม่ รับประทานยาแล้วไปพักก่อนไหม
ปวดหัวแค่นี้อนินทนได้ไหมคะ
เช่นนั้น พี่ขอไปค้างที่ตำหนักสนได้หรือไม่ หากเจ้าน้องไข้สูงขึ้นมาจะได้มีคนคอยดูแล
เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะคะ
เจ้า
ปริก ไปเตรียมห้องให้คุณเอื้องที
เพคะ
เชียร์คุณเกื้อ
เชียร์ประมาณ
ไม่ได้มาเยือนเสียนาน ตำหนักสนงดงามมีเสน่ห์อย่างไร ก็ยังคงมีเสน่ห์อยู่เช่นนั้นนะเจ้า
ไม่ขนาดนั้นดอกค่ะ เชิญคุณเอื้องดื่มชาก่อนนะคะ
เจ้า ขอบคุณเจ้า
คุณเอื้องเป็นอย่างไรบ้างคะ สบายดีหรือไม่
กายนั้นก็ถือว่าสบายดีเจ้า ทว่าจิตใจนั้น มิใคร่ได้สบายเท่าใดดอกเจ้า ยิ่งเห็นคุณปิ่นถูกจับมั่นหมายในระยะเวลากระชั้นเช่นนี้ พี่ยิ่งเป็นทุกข์หนัก ด้วยอดนึกถึงคราวตัวเองไม่ได้
เจ้าเมืองรามเธอเริ่มเร่งรัดคุณเอื้องแล้วหรือคะ
เธอมิได้เร่งรัดอันใดดอกเจ้า ทว่าท่านแม่นี่สิ รับสั่งถึงวันมั่นหมายไม่จบไม่สิ้น เกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบาก ไม่มีสิทธิ์เลือกอันใดได้เลย
บางครา ต่อให้เรามีสิทธิ์เลือก อีกฝั่งก็อาจไม่ได้คิดเห็นตรงกันกับเราก็เป็นได้
เช่นท่านหญิงกับคุณปิ่นใช่หรือไม่เจ้า
คุณเอื้องทราบหรือ
สายตาพี่มีแต่เจ้าน้อง เหตุใดพี่จะไม่เห็นเล่า ว่าเจ้าน้องกำลังตกล่วงลงไปในหลุมลึกของความเจ็บปวด ไม่ต่างจากที่พี่กำลังเป็นอยู่
ถือเป็นกรรมของหญิงเช่นนั้นหรือ
เหตุใดจึงรับสั่งเช่นนั้น
หากไม่ใช่เช่นนั้น เหตุใดหญิงถึงเจ็บปวด ราวกับถูกเชือกเฉือนหัวใจออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเช่นนี้แล้วคะ หญิงนึกอันใดไม่ใคร่ออก นอกจากจะเป็นกรรมที่หญิงนั้นทำให้คุณเอื้อง ต้องหลั่งน้ำตาให้หญิงถึงเพียงนั้น
พี่ไม่เคยนึกโทษเจ้าน้องแม้แต่เพียงน้อย พี่ได้แต่อวยพรให้เจ้าน้องนั้นสมหวังในความรัก อย่าได้ยอมแพ้อย่างที่พี่ยังไม่เคยจะยอมแพ้แม้เพียงสักครา พี่รู้ ว่าเจ้าน้องย่อมมิใช่บุคคลประเภทที่จะยอมพ่ายแพ้ต่ออะไรง่ายดายเช่นนั้น
ที่แท้แล้ว หญิงนั้นอ่อนแอนัก ที่แท้แล้ว หญิงนั้นพ่ายแพ้ต่อบุรุษเพศทุกคนบนโลกใบนี้ ที่แท้แล้ว หญิงไม่อาจครอบครองคนที่หญิงนั้นรักที่สุดได้
เจ้าน้องของพี่ ได้โปรดอย่าโทษองค์เองถึงเพียงนั้นเลยได้หรือไม่
ความเจ็บปวดของคุณเอื้องเป็นเช่นไรนั้น ครานี้ หญิงรับรู้อย่างชัดเจนยิ่งแล้ว
ท่านหญิงจะเสด็จไปแพร่อีกแล้วหรือ
เจ้าค่ะ
หญิงอย่าไปเลยได้หรือไม่คะ
เราต้องการจะหนี เพื่อจะได้ไม่ต้องพบไม่ต้องเจอคุณปิ่นครองคู่กับคุณเกื้อ
อนินเจอคุณชายเกื้อมันกับหญิงอื่นหรือ
เช่นนั้นอันคงต้องหาทางให้เจ้าตัวยอมพูดกับท่านอาให้ได้
แต่เรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้ว หญิงคงแก้ไขอะไรไม่ได้ เช่นนั้น เราขออวยพรให้คุณหญิง ครองเรือนอย่างมีความสุข
อาจไม่มีใครรู้ ในสิ่งสิ่งนั้น ที่เรา มีกัน ที่ฉัน มอบใจให้เธอ อาจไม่มีใครรับ เรื่องฉันและเธอ แต่อยากขอ ไว้เสมอ อยากให้เธอ รอจนกว่าวันหนึ่งวันนั้นเธอและฉัน ได้กลับมา ในถ้อยคำสัญญา ที่ว่าจะรอ Until that day, until that time, I will hold you in my arms, kissing you through the night. โปรดรอได้ไหม คนดี Oh.